สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์กับวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่ส่งวันเดือนปีเกิด ให้ดูให้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในเดือนไหนนะคะค่ะท่านหนึ่งค่ะท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่สิบเอ็ด เกิดวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองห้าศูนย์เก้า ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในเดือนไหน วันนี้ไปฟังคำตอบกันให้ชัดๆกันเลยนะจ๊ะสำหรับท่านที่เกิดวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองห้าศูนย์เก้า ท่านสามารถที่จะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ซึ่งเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนี้ ท่านจะอายุ ห้าสิบเก้า ปีค่ะ ห้าสิบเก้า ปีในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะจ๊ะ ลงแล้วเพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ท่านอายุครบ หกสิบ ปีในเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะจ๊ะ มาเข้าสู่คำถามสำหรับท่านที่สอบถามมา สิบเอ็ด เมษายน สองห้าศูนย์เก้า ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยนะจ๊ะ การลงได้เลย ลงได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ไม่ควรให้เกินเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพราะว่าอะไร เพราะว่าพอน้อยเองไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียวค่ะ ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้ว ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์เป็นต้นไป ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไปค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา ไปลงที่ไหน ไปลงที่ท้องถิ่น ท้องถิ่นก็คืออบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตหน้าภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไปบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร ได้ทุกธนาคารทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะคะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหมค่ะ ได้ทุกธนาคารเลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งบัญชีใดบัญชีหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหว ถึงคราวที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ กรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้ท่านโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ได้สำเร็จค่ะ ก็ฝากไว้สำหรับท่านที่จะไปลงทะเบียนผู้สูงอายุบัญชีต้องมีการเคลื่อนไหวนะจ๊ะ ค่ะไม่สะดวกไปลงด้วยตนเองทำอย่างไรใช้หนังสือมอบอำนาจ หนังสือมอบอำนาจจะโหลดจากอินเทอร์เน็ตหรือจะซื้อที่ร้านเครื่องเขียนแบบพิมพ์ก็ได้เป็นหนังสือมอบอำนาจทั่วไปนะจ๊ะค่ะก็มอบให้ใครก็ได้ที่สะดวกที่อยู่ทางบ้านไปลงทะเบียนผู้สูงอายุแทนท่านข้อความในหนังสือมอบอำนาจค่ะมอบอำนาจให้ผู้รับมอบอำนาจเป็นผู้มีอำนาจจัดการลงทะเบียนผู้สูงอายุตลอดจนให้ถ้อยคำต่างๆต่อพนักงานเจ้าหน้าที่แทนข้าพเจ้าจนเสร็จการค่ะก็กระชับกระชับสั้นๆไม่ต้องอะไรเขียนอะไรเยอะนะคะค่ะก็ลงทะเบียนผู้สูงอายุไม่นานนะคะลงไม่นานท่านก็ส่งไปรษณีย์ไปพร้อมสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาหน้าสมุดบัญชีของท่านที่มีการเคลื่อนไหวนะจ๊ะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมค่ะสอบถามเพิ่มเติมค่ะใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยเองตอบทุกคำถามไม่มีคำถามในที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ